ไปเห็น smart switch มาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท โอ้โห เห็นยังไม่พอไปดูรีวิวฉ่ำๆรีวิวร้อยยี่สิบเก้ารีวิวฉ่ำมากเลยนะครับ ทุกคนการันตีว่าของเขาดีจริงนี่เลยนะครับ smart switch เลยนะตัวนี้ แล้วก็ได้ smart switch คืออะไรรู้ไหมครับ คือว่าผ่านไฟบ้านเข้าปลั๊กไฟ เพื่อจะควบคุมหลอดไฟหรือควบคุมปั๊มน้ำควบคุมแอร์ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้จะดีมากเลย ผ่านแอปตัวนี้นะ smart light ตัวนี้ ปึ๊บ เข้ามาปั๊บ เห็นไหมครับ ผมสั่งปิดเปิดหลอดไฟใช้ได้เลยนะครับ ปิด แล้วผมก็ต่อผ่าน Google ด้วย ต่อผ่าน Google ก็คือว่า Google Assistant นะครับ เปิดสวิตช์ไฟ เห็นไหมครับ เท่านี้เราอยู่ได้ทั่วโลก แล้วก็สั่งปิดเปิดแอร์ในบ้านได้ สั่งเปิดปิดปั๊มน้ำรดน้ำต้นไม้ต้นไม้ได้ แล้วตัวนี้เด็ดสุดคือตรงไหนรู้ไหม เขาตั้งเป็นวันได้นะครับแปดโมงเช้าไฟเปิด เอ่อสิบโมงไฟดับแปดโมงเช้ารดน้ำสิบโมงหยุดรดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตั้งได้หลาย ๆ รอบนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย ตอนนี้ผมมาตั้งในสำนักงานครับ เพื่อให้น้องอย่าน้องชอบลืมปิดไฟปิดพัดลมกันนะครับผม ใช้ดีจริง ๆ นะครับ ดูจากการรีวิวดูจากราคาแล้วน่าจิ้มน่าตำจริง ๆ นะครับ สนใจยังไงกดพิกัดในตะกร้านะครับ